คุณกำลังเหนื่อยกับเป็นคนดีที่ต้องตอบ yes กับทุกเรื่องอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าคำตอบคือใช่ วันนี้ผมมีข่าวร้ายและข่าวดีมาบอก ข่าวร้ายคือการเป็นคนดีเกินไปกำลังทำลายชีวิตคุณอยู่ แต่ข่าวดีคือเราจะมาเรียนรู้วิธีเลิกเป็นคนดี แล้วเปลี่ยนเป็นคนที่ใครๆก็ต้องเกรงใจด้วยกันในคลิปนี้ครับ ในสวนแห่งชีวิตที่เราแต่ละคนได้รับมอบหมายให้ดูแล คุณคือคนสวนประเภทไหน ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ชีวิตของคุณคือผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ผืนหนึ่ง เวลาและพลังงานของคุณคือน้ำและแสงแดดอันล้ำค่า ส่วนเป้าหมาย ความฝัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คือดอกไม้และพืชผลสายพันธุ์พิเศษ ที่คุณปรารถนาจะปลูกให้งอกงาม และเบ่งบานอย่างเต็มที่ คุณอาจจะอยากปลูกกุหลาบแห่งความสำเร็จในอาชีพ ต้นโอ๊กแห่งความมั่นคงของครอบครัว หรือสมุนไพรแห่งความสงบสุขในจิตใจ ทว่าในทุกๆวันกลับมีคนเดินผ่านไปมาที่รั้วสวนของคุณ พร้อมกับยื่นเมล็ดพันธุ์นานาชนิดมาให้คุณด้วยรอยยิ้ม เพื่อนร่วมงานอาจจะยื่นเมล็ดของงานด่วนที่เขาทำไม่ทัน หัวหน้าอาจจะโยนเมล็ดของโปรเจกต์ใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของคุณเข้ามา ญาติพี่น้องอาจจะขอให้คุณช่วยปลูกพืชผักสวนครัวของพวกเขา และคนรู้จักอาจจะขอให้คุณช่วยดูแลต้นไม้ของเขาในช่วงสุดสัปดาห์ ในฐานะคนดี คนที่ไม่อยากให้ใครผิดหวัง คนที่กลัวว่าจะถูกมองว่าไม่มีน้ำใจ คุณจึงรับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นมาทั้งหมด คุณตอบ yes กับทุกคำขอ คุณสละน้ำและแสงแดดอันมีจำกัดของคุณไปรดให้กับเมล็ดพันธุ์ของคนอื่น วันแล้ววันเล่า สวนของคุณจึงเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ของคนอื่น ที่งอกเงยขึ้นมาอย่างไม่เป็นระเบียบ วัชพืชแห่งคำร้องขอเล็กๆ น้อยๆ เริ่มแผ่ขยายไปทั่ว และเมื่อคุณหันกลับมามองดอกไม้และพืชผลที่คุณอยากจะปลูกอย่างแท้จริง คุณก็พบว่ามันกำลังเหี่ยวเฉา แคละแกร็น ขาดน้ำ ขาดแสงแดด และแทบไม่มีที่ว่างให้เติบโตอีกต่อไป ณจุดนั้นเองที่คุณยืนอยู่ท่ามกลางสวนที่รกชัฏ และเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรง คุณอาจจะเงยหน้ามองฟ้าแล้วถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงเหนื่อยขนาดนี้ทำไมฉันไม่มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเลย และทำไมดอกไม้แห่งความฝันของฉันถึงไม่เคยเบ่งบานเสียที นี่คือโศกนาฏกรรมเงียบของคนที่เรามักจะเรียกว่า คนดี คนที่พร้อมจะตอบ yes กับทุกเรื่อง มันคือความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาอย่างยาวนาน ว่าการเป็นคนดีคือการเสียสละ การช่วยเหลือ และการไม่ปฏิเสธใคร แต่บทความนี้จะท้าทายความเชื่อนั้นอย่างถึงรากถึงโคน เราจะมาสำรวจความจริงที่ว่า การปฏิเสธไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเคารพตัวเองในระดับสูงสุด มันคือทักษะที่สำคัญที่สุดในการเป็นคนสวนผู้ชาญฉลาด ที่สามารถปกป้องพืชผลที่สำคัญที่สุดของตนเองได้ และที่สำคัญที่สุด มันคือหนทางที่จะทำให้คุณได้มาซึ่งสองสิ่งที่ทุกคนปรารถนา นั่นคือการเป็นที่เกรงใจอย่างแท้จริง และการได้เวลาชีวิตของคุณกลับคืนมา การเดินทางครั้งนี้คือการปลดแอกตัวเองออกจากพันธนาการของคำว่า yes มันคือการเรียนรู้ที่จะพูดคำว่า no อย่างสง่างามและหนักแน่น เพื่อที่คุณจะได้เริ่มถอนวัชพืชที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วทุ่มเทน้ำและแสงแดดทั้งหมดให้กับดอกไม้ที่คุณเกิดมาเพื่อปลูกมันให้งดงาม เบื้องหลังคำว่า yes ทำไมเราถึงกลัวการปฏิเสธ ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการพูดคำว่า no เราจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคำคำนี้ถึงได้ทรงพลัง และน่ากลัวสำหรับพวกเราหลายคนนัก รากของความกลัวนี้ยังลึกลงไปในจิตใต้สำนึก และวิวัฒนาการของมนุษย์ยิ่งกว่าที่เราคิด ในยุคดึกดำบรรพ์การอยู่รอดของมนุษย์ขึ้นอยู่กับการเป็นส่วนหนึ่งของเผ่า การถูกขับไล่ออกจากกลุ่ม หมายถึงความตายที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นสมองของเราจึงถูกตั้งโปรแกรม ให้แสวงหาการยอมรับ และหลีกเลี่ยงการถูกปฏิเสธอย่างสุดชีวิต การพูดว่า yes คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ และแสดงให้เห็นว่าเราเป็นพวกเดียวกัน ในทางกลับกัน การพูดว่า no อาจสร้างความขัดแย้ง และสุ่มเสี่ยงต่อการถูกมองว่าเป็นตัวปัญหา ความกลัวดั้งเดิมนี้ยังคงส่งต่อมาใน ดี เอ็น เอ ของเราจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าการถูกเพื่อนร่วมงานปฏิเสธ ไม่ได้ทำให้เราเสียชีวิต แต่สมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของเรายังคงส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดอยู่ดี นอกจากนี้การเลี้ยงดูในวัยเด็กยังมีอิทธิพลอย่างมหาศาล พวกเราส่วนใหญ่ถูกสอนและได้รับรางวัลจากการเป็นเด็กดี ที่เชื่อฟังและช่วยเหลือผู้อื่น การตอบตกลงทำให้เราได้รับคำชม และความรักจากพ่อแม่และครู ในขณะที่การปฏิเสธอาจนำมาซึ่งการถูกตำหนิ หรือการแสดงความผิดหวัง เราจึงเรียนรู้ที่เชื่อมโยงการตอบตกลงเข้ากับคุณค่าในตัวเอง และเชื่อมโยงการปฏิเสธเข้ากับความรู้สึกผิด ในทางจิตวิทยา สภาวะนี้อาจรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า the disease to please หรือโรคเสพติดการทำให้คนอื่นพอใจ คนที่ตกอยู่ในสภาวะนี้จะผูกคุณค่าในตัวเองทั้งหมดไว้กับการยอมรับจากภายนอก พวกเขารู้สึกดีกับตัวเองได้ก็ต่อเมื่อมีคนอื่นมาชื่นชม หรือพอใจในตัวเขาเท่านั้น การปฏิเสธใครสักคนจึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เพราะมันอาจหมายถึงการสูญเสียการยอมรับนั้นไป ซึ่งสำหรับพวกเขาแล้วมันแทบไม่ต่างอะไรกับการสูญเสียตัวตนของตัวเองไปเลย หนังสือคลาสสิกที่อธิบายเรื่องนี้ได้อย่างลึกซึ้ง คือ Boundaries: When to Say Yes, How to Say No to Take Control of Your Life โดยดรเฮนรี่ คลาวด์และดรจอห์น ทาวเซนพวกเขาชี้ให้เห็นว่าขอบเขตหรือ boundaries คือเส้นที่มองไม่เห็นที่กำหนดว่าตัวเราสิ้นสุดลงตรงไหน และคนอื่นเริ่มต้นขึ้นที่ใด มันคือสิ่งที่บอกว่าเรารับผิดชอบต่ออะไร และไม่ได้รับผิดชอบต่ออะไร คนที่ไม่สามารถพูดคำว่า no ได้ คือคนที่มีขอบเขตเบลอหรือแทบไม่มีเลย พวกเขายอมให้ความต้องการ ปัญหา และอารมณ์ของคนอื่น ล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองได้อย่างง่ายดาย ดรคลาวและดรทาวเซนอธิบายว่าสาเหตุหนึ่งของการไม่มีขอบเขตที่ชัดเจน มาจากความกลัวการถูกทอดทิ้ง fear of abandonment เรากลัวว่าถ้าเราปฏิเสธ คนคนนั้นจะไม่รักเราอีกต่อไป หรือจะตีตัวออกห่างจากเราไป อีกสาเหตุหนึ่งคือความกลัวที่จะทำให้คนอื่นโกรธ เราหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกรูปแบบ เพราะมันทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย นอกจากนี้บางคนยังมีความรู้สึกผิดที่ฝังลึก หรือมีความเชื่อผิดๆว่าการรักผู้อื่น หมายถึงการต้องตอบสนองความต้องการของพวกเขาเสมอ การตอบตกลงในทุกเรื่องจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความมีน้ำใจเสมอไป บ่อยครั้งมันคืออาการของความกลัวที่ซ่อนอยู่ มันคือกลไกการป้องกันตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ ความขัดแย้ง หรือความรู้สึกผิด แต่มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุที่ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่มหาศาล นั่นคือเวลา พลังงาน และตัวตนที่แท้จริงของเรา ดังนั้นก่อนที่จะก้าวต่อไป ลองหยุดและสำรวจตัวเองอย่างซื่อสัตย์สักครู่คำว่า yes ครั้งล่าสุดที่คุณพูดออกไป มันมาจากความต้องการที่จะช่วยเหลืออย่างแท้จริง และสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ หรือมันมาจากความกลัว ความรู้สึกผิด หรือความต้องการที่จะเป็นที่รักและยอมรับ การยอมรับความจริงข้อนี้คืออิฐก้อนแรกในการสร้างกำแพงสวนที่แข็งแรงของคุณ เมื่อคำว่า no คือการให้เกียรติตัวเองและผู้อื่น ความเชื่อที่ผิดมหันต์ที่สุดเกี่ยวกับการปฏิเสธ คือการมองว่ามันเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัว เราถูกสอนให้เชื่อว่าการนึกถึงตัวเองก่อนเป็นบาป แต่ถึงเวลาแล้วที่เราต้องท้าทายความคิดนี้ และมองมันในมุมใหม่ เกรก แมคคิวโอน ผู้เขียนหนังสือเปลี่ยนชีวิตอย่าง Essentialism: The Disciplined Pursuit of Less ได้นำเสนอแนวคิดที่ทรงพลังว่า การปฏิเสธไม่ใช่การผลักไส แต่คือการจัดลำดับความสำคัญอย่างมีวินัย เขาชี้ให้เห็นว่าคำว่า priority หรือลำดับความสำคัญ ในรากศัพท์เดิมนั้นเป็นคำเอกพจน์ มันหมายถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงสิ่งเดียว แต่ในยุคปัจจุบันเรากลับพยายามที่จะมี priorities หลายสิบอย่าง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ แมคคิวโอนกล่าวว่า โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ และโอกาสมากมาย แต่คนที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่าง แต่คือคนที่สามารถแยกแยะ สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดเพียงไม่กี่อย่าง the vital few ออกจากสิ่งที่ดีแต่ไม่จำเป็นอีกนับล้าน the trivial many ได้ และเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการแยกแยะสิ่งเหล่านี้ ก็คือความสามารถในการพูดคำว่า no เมื่อคุณพูดว่า no กับคำขอที่ไม่สำคัญ แท้จริงแล้ว คุณกำลังพูดว่า yes กับสิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับคุณ คุณกำลังพูดว่า yes กับสุขภาพจิตของคุณ yes กับเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัว yes กับโปรเจกต์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตการทำงานของคุณ และ yes กับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การปฏิเสธจึงไม่ใช่การกระทำที่เห็นแก่ตัว แต่เป็นการกระทำที่ซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญาที่คุณมีให้กับตัวเอง และเป้าหมายของคุณต่างหาก กลับไปที่อุปมาเรื่องสวนอีกครั้ง การที่คุณปฏิเสธที่จะรับเมล็ดพันธุ์วัชพืชจากเพื่อนบ้าน ไม่ได้หมายความว่าคุณเกลียดเพื่อนบ้านของคุณ แต่มันหมายความว่าคุณรักและให้เกียรติดอกกุหลาบที่คุณกำลังเฝ้าทนุถนอมอยู่ต่างหาก ในฐานะคนสวนผู้รับผิดชอบ คุณมีหน้าที่ที่ต้องตัดสินใจว่าทรัพยากรอันมีจำกัดของคุณ ควรจะถูกจัดสรรไปที่ใด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด การพูดว่า yes กับทุกอย่าง คือการบริหารจัดการที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้น การพูด yes ทั้งๆที่ในใจอยากจะปฏิเสธ ยังเป็นการไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้ที่มาขอความช่วยเหลืออีกด้วย เมื่อคุณรับปากทั้งที่มีเวลาหรือพลังงานเต็มร้อย คุณมีแนวโน้มที่จะทำงานนั้นออกมาได้ไม่ดีทำให้เขาผิดหวังในท้ายที่สุด หรือคุณอาจจะทำไปบ่นไปด้วยความรู้สึกขุ่นเคืองใจ ซึ่งพลังงานลบเหล่านั้น ผู้รับก็สามารถสัมผัสได้ การปฏิเสธอย่างสุภาพและตรงไปตรงมาตั้งแต่แรก จึงเป็นการให้เกียรติเขามากกว่า เพราะมันเปิดโอกาสให้เขาได้ไปขอความช่วยเหลือจากคนที่พร้อมและเต็มใจมากกว่าคุณ การปฏิเสธอย่างชาญฉลาด คือการส่งสัญญาณให้โลกรู้ว่า เวลาของคุณมีค่า พลังงานของคุณมีจำกัด และคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันคือการประกาศว่า คุณไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับทุกคน แต่คุณคือผู้เชี่ยวชาญที่ทุ่มเททรัพยากรให้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง ดังนั้นคำถามต่อไปที่คุณต้องถามตัวเองไม่ใช่ ฉันจะกล้าปฏิเสธได้อย่างไร แต่คือ เมื่อฉันปฏิเสธคำขอที่ไม่จำเป็นนี้ ฉันกำลังพูดคำว่า yes ที่ทรงพลังให้กับสิ่งใดในชีวิตของฉัน การเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ จะเปลี่ยนความรู้สึกผิด ให้กลายเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง บทเรียนจากมหาเศรษฐี ปรัชญาการปฏิเสธของวอร์เรน บัฟเฟตต์ หากคุณยังไม่เชื่อว่าการปฏิเสธคือหัวใจสำคัญสู่ความสำเร็จ ลองมาดูชีวิตและปรัชญาของหนึ่งในนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้ที่ไม่ได้เป็นเพียงปรมาจารย์ด้านการลงทุนในตลาดหุ้น แต่ยังเป็นปรมาจารย์ด้านการลงทุนเวลาและพลังงานของตัวเองอีกด้วย บัฟเฟตต์มีคำกล่าวอันโด่งดังที่ทุกคนควรจดจำไว้ว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง คือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น พูดคำว่า no กับเกือบทุกสิ่ง คำกล่าวนี้คือบทสรุปของแนวคิด essentialism ที่สมบูรณ์แบบที่สุด บัฟเฟตต์เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า พลังและความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากการไล่ตามทุกโอกาสที่น่าสนใจ แต่มาจากการมีวินัยอย่างเข้มงวด ในการทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดให้กับโอกาสที่ดีที่สุดเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกลยุทธ์การจัดลำดับความสำคัญของเขา ที่เรียกว่ากฎ ยี่สิบห้าต่อห้า หรือกลยุทธ์ สอง บัญชี ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการนำปรัชญาการปฏิเสธมาใช้จริง เรื่องมีอยู่ว่า บัฟเฟตต์ได้แนะนำให้นักบินส่วนตัวของเขา เขียนเป้าหมายในอาชีพ ยี่สิบห้า ข้อที่อยากจะทำให้สำเร็จลงบนกระดาษ จากนั้นให้ใช้เวลาไตร่ตรองอย่างละเอียด และวงกลมล้อมรอบ ห้า ข้อที่สำคัญที่สุด เมื่อนักบินทำเสร็จ บัฟเฟตต์ถามว่า แล้วอีก ยี่สิบ ข้อที่เหลือที่ไม่ได้วงกลมล่ะ คุณจะทำอย่างไร นักบินตอบอย่างกระตือรือร้นว่า ห้า ข้อนี้คือเป้าหมายหลักของผม ส่วนอีก ยี่สิบ ข้อก็ยังสำคัญอยู่ ผมจะพยายามทำมันเมื่อมีเวลาว่าง มันคือเป้าหมายรองของผม บัฟเฟตต์มองไปที่เขาแล้วตอบกลับอย่างหนักแน่นว่า ไม่ คุณเข้าใจผิดแล้ว ทุกข้อที่คุณไม่ได้วงกลมไว้นั้น ได้กลายเป็นบัญชีหลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุดของคุณไปแล้ว คุณจะต้องไม่เสียเวลาและพลังงานไปกับมันแม้แต่น้อย จนกว่าคุณจะทำห้าข้อแรกให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ นี่คือบทเรียนมูลค่าพันล้านดอลลาร์ สิ่งที่อันตรายที่สุดที่คอยขัดขวางความสำเร็จของเรา ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีอย่างชัดเจน แต่คือโอกาสที่ดีรองลงมา ที่น่าสนใจพอที่จะดึงดูดความสนใจเรา แต่ไม่สำคัญพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ มันคือเมล็ดพันธุ์ดอกไม้สวยงามแปลกตาที่คนอื่นหยิบยื่นให้ ซึ่งจะมาแย่งน้ำและแสงแดดไปจากกุหลาบพันเลิศที่คุณตั้งใจปลูก ชีวิตของบัฟเฟตต์คือการปฏิบัติตามกฎนี้อย่างเคร่งครัด ตารางเวลาของเขาว่างเปล่าอย่างน่าประหลาดใจ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านและคิด เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจลงทุนครั้งต่อไปของเขา เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดจริง ๆ เขาปฏิเสธการประชุมที่ไม่จำเป็น ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ส่วนใหญ่ และปฏิเสธโอกาสทางธุรกิจนับพันที่คนอื่นมองว่าน่าสนใจ เพื่อที่จะได้พูดว่า yes กับโอกาสที่ยอดเยี่ยมเพียงหยิบมือเดียว การกระทำของบัฟเฟตต์สอนเราว่า การปฏิเสธไม่ใช่สัญญาณของความเย่อหยิ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจนในเป้าหมาย มันคือการสร้างปราการป้องกันเวลาและพลังงานของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะถูกใช้ไปกับสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดเท่านั้น ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดึงไปในหลายทิศทางพร้อมๆกัน ลองใช้กลยุทธ์ของบัฟเฟตต์ดู เขียนทุกสิ่งที่คุณอยากทำหรือถูกร้องขอให้ทำออกมา แล้วถามตัวเองอย่างโหดร้ายกับตัวเองว่า อะไรคือ ห้า อันดับแรกที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ส่วนที่เหลือไม่ใช่แค่สิ่งที่สำคัญน้อยกว่า แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธมันให้ได้
ศิลปะแห่งการปฏิเสธ วิธีพูด no อย่างนุ่มนวลแต่ได้ผล เมื่อเราเข้าใจถึงความสำคัญ และเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อการปฏิเสธได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเรียนรู้ภาคปฏิบัติ ว่าเราจะพูดคำว่า no ออกไปได้อย่างไร โดยที่ยังรักษาสัมพันธ์อันดี และทำให้คนอื่นเกรงใจ นี่คือศิลปะที่ต้องใช้การฝึกฝน แต่เมื่อคุณทำได้แล้ว มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของคุณ หลักการสำคัญที่สุดคือ แยกการตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ เป้าหมายของคุณคือการปฏิเสธคำขอ ไม่ใช่การปฏิเสธตัวบุคคลทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณยังคงเคารพและให้ความสำคัญกับพวกเขา แต่คำขอนั้นๆ ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ของคุณในขณะนั้น นี่คือเทคนิคที่เป็นรูปธรรมที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที หนึ่ง. การใช้พลังของหยุดชั่วคราว เมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือเราแบบซึ่งซึ่งหน้า สัญชาตญาณแรกของเรา คือการตอบตกลงเพื่อหลีกเลี่ยงความอึดอัดใจในตอนนั้น ให้คุณฝึกที่จะต่อต้านสัญชาตญาณนี้ด้วยการหยุดชั่วคราว ใช้ประโยคอย่างเช่น ขอบคุณที่นึกถึงผมนะครับ ขอผมกลับไปเช็คตารางงานก่อน แล้วจะรีบให้คำตอบนะ หรือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ ขอเวลาผมคิดดูสักครู่นะครับ การทำเช่นนี้จะช่วยซื้อเวลาให้คุณได้ไตร่ตรองอย่างมีสติ และปลดคุณออกจากแรงกดดันที่ต้องตอบทันที
มันง่ายกว่ามากที่จะปฏิเสธผ่านข้อความหรืออีเมลในภายหลัง มากกว่าการปฏิเสธต่อหน้าตรงๆ สอง. การปฏิเสธที่สุภาพ ตรงไปตรงมาและกระชับ คนส่วนใหญ่มักจะทำผิดพลาด โดยการให้เหตุผลที่ยืดยาวและซับซ้อนเมื่อต้องการปฏิเสธ ซึ่งบ่อยครั้งกลับเปิดช่องให้ถูกต่อรองมากขึ้น การปฏิเสธที่ดีที่สุด คือการปฏิเสธที่เรียบง่ายแต่หนักแน่น เช่น ขอบคุณมากครับสำหรับโอกาสนี้ แต่ผมคงต้องขอปฏิเสธในครั้งนี้ หรือผมต้องขอโทษด้วยจริง ๆ ครับ ช่วงนี้ผมไม่สามารถรับงานเพิ่มได้แล้ว ขอให้คุณโชคดีนะครับ สังเกตว่าไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายที่ซับซ้อน ความเรียบง่ายคือความสุภาพและความชัดเจน สาม เทคนิค ไม่แต่ นี่คือวิธีที่ยอดเยี่ยมในการปฏิเสธคำขอใหญ่ แต่ยังคงแสดงน้ำใจด้วยการให้ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ได้ ตัวอย่างเช่น ผมไม่สามารถช่วยคุณดูแลโปรเจกต์นี้ทั้งโปรเจกต์ได้ครับ แต่ถ้าคุณมีคำถามเฉพาะจุด ผมยินดีให้คำปรึกษาประมาณครึ่งชั่วโมง หรือผมไม่สามารถไปร่วมงานในวันนั้นได้ครับ แต่วันหลังเรานัดทานกาแฟกันนะ ผมอยากฟังเรื่องของคุณมาก การทำเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังคงปกป้องเวลาส่วนใหญ่ของคุณไว้ได้ สี่. การสร้างนโยบายส่วนตัว นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการปฏิเสธคำขอที่เข้ามาบ่อยๆ โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเป็นการส่วนตัว มันคือการอ้างอิงถึงกฎหรือนโยบายที่คุณตั้งไว้สำหรับตัวเอง เช่น ปกติแล้วผมมีนโยบายส่วนตัวว่าจะไม่ประชุมหลัง ห้าโมงเย็นครับ เพื่อให้เวลากับครอบครัว หรือผมตั้งใจไว้แล้วครับ ว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้จะเป็นเวลาพักผ่อนของผม จึงเลยไม่สะดวกรับงานด่วนครับ การอ้างนโยบายทำให้การปฏิเสธนั้นไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลที่มาขอ แต่เป็นเรื่องของหลักการที่คุณยึดถือ ห้า. การแนะนำทางเลือกอื่น หากคุณไม่สามารถช่วยได้ การแนะนำคนที่อาจจะช่วยได้ หรือทางเลือกอื่น ๆ ถือเป็นการแสดงน้ำใจที่ยอดเยี่ยม เช่น เรื่องนี้ผมอาจจะไม่ถนัดนักครับ แต่ผมว่าคุณน่าจะลองปรึกษาคุณสมชายดู เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้มาก หรือผมช่วยไม่ได้จริง ๆ ครับ แต่ผมเคยเห็นบทความที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้นะครับ วิธีนี้เปลี่ยนจากการปฏิเสธที่สิ้นสุดลงเฉยๆ ให้กลายเป็นความช่วยเหลือในรูปแบบอื่น สิ่งสำคัญคือการเลือกใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับสถานการณ์และบุคคล การฝึกฝนจะทำให้คุณคล่องแคล่วและมั่นใจมากขึ้น เริ่มจากคำขอเล็กๆ น้อยๆ ก่อน แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่การปฏิเสธที่ท้าทายมากขึ้น ตอนนี้ลองนึกถึงคำขอร้องที่คุณมักจะเจออยู่บ่อยๆ แต่ไม่เคยกล้าปฏิเสธดูสิครับ คุณจะเลือกใช้เทคนิคไหนในการปฏิเสธครั้งต่อไป เพื่อปกป้องสวนของคุณอย่างสง่างามที่สุด ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ยิ่งปฏิเสธ คนยิ่งเกรงใจ นี่อาจจะเป็นความจริงที่สวนทางกับความรู้สึกมากที่สุด แต่เป็นความจริงที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณเริ่มปฏิเสธอย่างมีหลักการและเคารพเวลาของตัวเอง ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ใช่การถูกเกลียดชัง แต่คือการได้รับความเกรงใจและความเคารพที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ลองคิดตามหลักเศรษฐศาสตร์ง่าย ๆ สิครับ สิ่งที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดย่อมไม่มีค่า แต่สิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดและหายากย่อมมีค่าสูงขึ้นเสมอ เมื่อคุณตอบ yes กับทุกเรื่อง เวลาและพลังงานของคุณก็เปรียบเสมือนสินค้าที่มีอยู่อย่างล้นเหลือ ใครๆก็สามารถเข้ามาหยิบฉวยไปได้โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่เมื่อคุณเริ่มพูดคำว่า no อย่างมีกลยุทธ์คำว่า yes ของคุณจะกลายเป็นของล้ำค่าขึ้นมาทันที เมื่อคุณตกลงที่จะช่วยเหลือใครสักคน พวกเขาจะรู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผ่านการไตร่ตรองมาแล้ว และจะรู้สึกขอบคุณและให้ค่ากับความช่วยเหลือของคุณมากขึ้นอย่างแท้จริง การปฏิเสธยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ของผู้เชี่ยวชาญอีกด้วย คนที่ทำทุกอย่างคือคนรับใช้ แต่คนที่ทำเพียงไม่กี่อย่างที่ตัวเองถนัดที่สุด คือผู้เชี่ยวชาญ เมื่อคุณปฏิเสธงานที่ไม่ใช่จุดแข็งของคุณอย่างสม่ำเสมอ ผู้คนจะเริ่มเรียนรู้ว่าควรจะเข้ามาหาคุณเมื่อมีเรื่องที่ตรงกับความเชี่ยวชาญของคุณเท่านั้น พวกเขาจะไม่ได้มองคุณเป็นเพียงคนดีที่ช่วยได้ทุกเรื่อง แต่มองคุณเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า และต้องเข้าหาอย่างให้เกียรติ นอกจากนี้การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนยังเป็นการสอนให้คนอื่นรู้ว่าควรจะปฏิบัติต่อคุณอย่างไร เมื่อคุณแสดงให้เห็นว่าคุณเคารพเวลาและเป้าหมายของตัวเอง คนอื่นก็จะเรียนรู้ที่จะเคารพสิ่งเหล่านั้นตามไปด้วย พวกเขาจะคิดทบทวนมากขึ้นก่อนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ และมักจะมาพร้อมกับคำขอที่สำคัญ และสมเหตุสมผลจริง ๆ เท่านั้น การเดินทางเพื่อเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ จึงไม่ใช่การเดินทางเพื่อสร้างศัตรู แต่คือการเดินทางเพื่อคัดกรองมิตรแท้ และสร้างความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน มันคือการเปลี่ยนจากคนดีที่น่ารัก แต่ไม่น่าเกรงใจ ไปสู่คนที่มีคุณค่าที่ทั้งน่ารักและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน
บทสรุป ถึงเวลาทวงคืนสวนสวยของคุณ เราได้เดินทางผ่านความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่า เหตุใดเราจึงติดอยู่ในกับดักของคำว่า yes เราได้พลิกมุมมองเพื่อเห็นว่าคำว่า no คือการแสดงความรับผิดชอบสูงสุดต่อชีวิตของเรา เราได้เรียนรู้จากปรัชญาของมหาเศรษฐี และได้ครอบครองเครื่องมือและเทคนิคเชิงปฏิบัติในการปฏิเสธอย่างสง่างาม บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจในฐานะเจ้าของสวนแห่งชีวิตของคุณเอง คุณจะยังคงปล่อยให้สวนของคุณรกชัฏด้วยพืชพันธุ์ของคนอื่น ที่ทำให้คุณเหนื่อยล้าและหมดแรงต่อไปหรือไม่ หรือคุณจะหยิบกรรไกรแห่งการตัดสินใจขึ้นมา แล้วเริ่มตัดแต่งกิ่งก้านที่ไม่จำเป็น ถอนวัชพืชแห่งคำขอที่ดูดกลืนพลังงาน แล้วเริ่มทุ่มเทน้ำและแสงแดดทั้งหมดกับดอกไม้แห่งความฝันของคุณ การพูดคำว่า no ครั้งแรกอาจจะน่ากลัว มันอาจจะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงและรู้สึกผิด แต่จงจำไว้ว่าความรู้สึกนั้นเป็นเพียงเงาของความเชื่อเก่าๆที่กำลังจะจางหายไป ทุกครั้งที่คุณปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ คุณกำลังสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่ใช่ ทุกครั้งที่คุณปกป้องเวลาของคุณ คุณกำลังลงทุนในอนาคตที่ดีกว่าของตัวเอง ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่จะใช้มันไปกับการปลูกสวนให้คนอื่น ถึงเวลาแล้วที่จะปลูกสวนของคุณเอง ให้งดงามและเบ่งบานอย่างที่คุณเคยฝันไว้เสมอ คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าคุณจะกล้าปฏิเสธหรือไม่ แต่คือคุณจะเลือกระหว่างสองชีวิตนี้อย่างไร ชีวิตของคนดีที่อ่อนล้าซึ่งมีสวนที่เต็มไปด้วยวัชพืช แต่เป็นที่รักของทุกคน กับชีวิตของคนสวนผู้ชาญฉลาดที่อาจจะไม่เป็นที่รักของทุกคน แต่เป็นเจ้าของสวนอันงดงามที่น่าภาคภูมิใจ และเป็นที่เคารพยำเกรงอย่างแท้จริง ทางเลือกเป็นของคุณแล้ว และมันเริ่มต้นที่คำว่า no คำต่อไปของคุณ